สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจั๊กกะบุ๋มแนะโชคออกมาแถลงขอโทษกลายเป็นประเด็นดราม่าสนั่นเลยล่ะครับสำหรับกรณีของบอลเชิญยิ้มที่ก่อนหน้านี้ออกมาโพสต์ประกาศว่าไม่ขอรับงานคู่กับโชคไทยรถแห่หรือโชคโชคมงคลอีกต่อไปจนต่อมาบอลได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงถึงปมแตกหักเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คงไม่ได้ร่วมงานกันอีกแล้วจนเวลาต่อมาโชคได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยมาพร้อมกับนัดแฟนสาวโดยทั้งสองคนชี้แจงประมาณว่าสาเหตุที่ออกจากค่ายวงรถแห่แค่อยากออกมาดูแลตัวเองอยากมีวงเป็นของตนเองอยากทำตามความฝันและกำหนดชีวิตของตัวเองล่าสุดนักแสดงตลกและพิธีกรคนดังอย่างจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นของบอลกับโชคพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า แฮชแท็ก เฮียแค่อยากรู้ แฮชแท็กโชครถแห่ แฮชแท็กกาแฟ ซึ่งทางด้านจั๊กกะบุ๋มนั้นก็ได้แนะนำให้โชคออกมาแถลงข่าวขอให้ดึงความน่ารักของตัวเองกลับมาถ้าหากว่าผิดก็แก้ไขปรับปรุงถ้าทำตามความก้าวหน้าก็จะกลับมาแน่นอนโดยจั๊กกะบุ๋มได้พูดขึ้นว่ากราบสวัสดีครับคุณโชครถแห่หลังจากที่ฟังคุณบอลเชิญยิ้มออกมาแถลงข่าวโชคกับแฟนสาวออกมาชี้แจงพี่ขอถามหน่อยถ้าพี่แนะนำโชคจะโกรธพี่ป่ะดึงความน่ารักของตัวเองกลับมาศรัทธาที่แฟนเพลงมีให้ความเอ็นดูและความเชื่อใจที่ผู้ใหญ่มีให้ด้วยดีเสมอมาความจริงมีคนรู้แค่ไม่กี่คนหรอกแต่มันมีทางออกคือต้องแถลงข่าวออกมาขอโทษเขาซะผิดก็แก้ไขพลาดไปก็ปรับปรุงลดอัตราตัวเองลงความก้าวหน้ากลับมาแน่นอนเชื่อพี่ขึ้นแล้วต้องลงให้ได้ถือเป็นคำแนะนำจากรุ่นพี่ในวงการที่หวังดีต่อรุ่นน้องที่ดีมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก khobkhao ขอบคุณครับ